ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเราจะมา
มือดูในราคาดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราทำอะไร
วันนี้เราทำ
นี่นี่นี่อะไร
ไข่ไข่เจียว ไข่เจียว
โอเคแล้วมาเฮ็ดไข่เจียวเฮ็ดจังใดให้ มันแซ่บ นุ่มฟู มาเบิ่งครับ เราใส่ยังแน่นะ รสดี
แบบตีไข่ใช่ปะ
รสดีโน่ รสดี น้ำซอสครับซอสแม็กกี้ บ่มีการตวงครับใส่ไป บ่มีการตวง
ข้าวโพดบัว
ใส่ไป กาเอา
ไฟไหมลูก ไฟไหม
ไข่เจียวขาดบ่ได้เขาต้องใส่น้ำปลาครับน้ำปลานี่เฮ็ดให้
เอาคือว่านั่นนั้น
ไข่เจียวนี่หอมเคล็ดลับของไข่เจียว
แม่นบอกคนไทย ไข่เจียวยังจะมาใส่น้ำปลา
น้ำปลาครับน้ำปลานี่คือสูตรเด็ดสูตรเด็ดของไข่เจียว
ตายแล้วคนเราไม่เคยกินแต่เธอเด้อไข่เจียวใส่น้ำปลา
ครับรอกันน้ำปลาครับเฮ็ดให้ไข่เจียวมีรสชาติหอม ใส่ครับซอสเท่ากับใส่ น้ำมันหอย
ตีตีไว้ไว้ตีช้าๆตีธรรมดา
แต่ ตีเลยตามสบายครับตามใจ ตีไข่ให้แตก
อันนี้
แล้วก็มี
น้ำพริก น้ำพริกเปรี้ยว
หอมแดงครับหอมแดง
อัวจะได้
แล้วก็มีผักชี
ครอบครัวหัวป่า
ผักชีเพื่อความหอม มา
พ่อครัวช่วยหน่อย ตียังกันมาตีไข่อ๋อตีไข่จังซีให้มันฟูเนาะ ตีไข่ให้มันฟูตีแปะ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 จังสันตี โอเค
โอเคไป น้ำมันเขาตั้งน้ำมันไว้ ควันจะขึ้นขาว อันนี้ทริคเล็กๆน้อยๆครับเขาจะเบิ่งสังเกตควันควันน้ำมันมันจะขึ้นมาเป็นสีขาวๆน้ำมันร้อนนะใส่ไข่ลงไปไข่มันจะฟู
แน่ใจ อายุชัว อายุชัว daddy อายุชัวทาเบิ่งเด้อรู้เด้อว่าว่ามันละฟูอีหลีบ่สมกับพอเว้าอยู่บ่ เราเบิ่งจะเบิ่งแม่แล้วมีจะซื้อ
ตอนแรกเขาใส่ไฟแห้งครับตอนแรกใส่ไฟแห้งเริ่มมาแล้วครับ เริ่มควันมาแล้ว ควันมาได้ที่
แม่มันมีบาโบใหญ่ขึ้นมา
ใส่ไฟปุ๊บ แล้วก็เบาไฟลงครับ
Bubble
โอ้ขอบคุณกลัวจังว่าทอดไข่ซื้อกาตื่นเต้นจนกระดอกระเด
Bubble
แม่นไหมล่ะบอก
โอ้เขาเอาไข่ลงปุ๊บเขากับเบาไฟทันที
ถ้าเป็นคนที่เอาแต่ซองที่ไม่เอาตะหลิวทัพพีมา
ได้
นี่มา
แม่มันมาเอาผิดทุกทีเหรอ
เออเอาทุกทีไปเลย จริงไปเอาตะหลิวมาเถอะพอไป
แม่เมื่อกี้มันออกมาตรงนี้ แม่คงเห็นมันออกมาตรงนี้บาโบ
อ๋อเหรอใส่เบิ่งดูนี่เว้าเก่งแท้ๆเว้าเป็นแท้ๆคนน้อยนี่
แม่
นี่เด้เบิ่งกองเซ่ได้นี่คุณกองเซ่นี่นะคุณเฮ้ยงึดหลาย
เคล็ดลับกันน่าจะเป็นที่กองเชียร์เนี่ยละมั้งเนาะไข่เจียวให้อร่อยไข่เจียวยังไงให้อร่อยเจียวไข่ยังไงให้อร่อยน้ำปลานะครับพี่น้องอย่าลืมน้ำปลา
พ่อทำบาโบหน่อย
ทำไมต้องเอียงล่ะ
ใส่ไข่ลงไปให้สุกให้ทั่ว
เอียงทำไม เอียงกระทะทำไม Never
แล้วไปแบบนี้เอียงกระทะทำไมมันก็ล้ม
ไข่จะได้หนาๆแล้วก็เอียงไข่
ปีนได้บ่นี้อะไรบ่นี้
แล้วมันจะจะสุกบาโบ
Let me cry โอ้โอ้เพลงเข้มเพลงเพลงอะไรเพลงอะไร
Make me I wanna cry.
อ๋อเหรอ Make me I wanna
No ไม่ใช่ Make you make me make me wanna cry.
โอ้โอ้เหรอเพลงอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยพูดร้องเพลงภาษาปากีสก็เป็น
Make me แม่แม่พูดตามของ
Smell smell ทะลุจอเลยยัง
Make me make me wanna cry.
บัก
เหรอ
จะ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 
นักร้อง
มองได้บ่ได้ก็ข้างเอา
หอมหรือยังหอมหรือยัง
นักร้องนักร้องคลางครวญคลางกันจังเลยหอมหรือยัง
ไข่เจียวหอม ทะลุออนไลน์หรือยัง
It smell nice. It you smell nice.
Smell really nice, yeah.
โอ้ยเนาะ
หอม
มันสงสัยจะอยู่กับอันกล่องเซ่นี่แหละคือว่าแซ่บไข่เจียวแซ่บแซ่บเอาเอา
ทำไมพ่อไม่กลับด้าน
Not yet, look, not ready yet.
ทาเบิ่งทาเบิ่งแม่ทาเบิ่งอยู่ว่าพอเราปีนเอาเลย
ปีน
ปีนปึ๊บ
ปีนปุ๊บ
ปีนปุ๊บหันหน้าเลย
ไข่หล่น
ปีนปึ๊บนั่นหันแน่
โนปีนปุ๊บไข่หล่น
เออก็จะเบิ่งเดี๋ยวแม่ละเบิ่งอยู่นี่นะว่าพอละเอ็นเลยปีนปุ๊บไข่หล่นนั่นแน่หล่น
ตั้งเลย
ตกลงกูสิหันหน้าเลยหันหน้าหันหน้าหันหน้า
โอ้มีเห็นซ้ำ
ว่าแล้ว
มีเห็น
อย่า ไม่อยากกินป๊อปปี้
ปีนขึ้นกับเศร้าเลย
ป๊อปปี้
ปีนขึ้นกับเศร้าเลย
ได้
ครับอย่ามาใกล้มันกระเด็นพ่อจะกลับด้านอีกรอบนึง
นี่แหละมันแซ่บย้อนนี่แหละนี่มันเลยแซ่บหน้าแซ่บตา
กองเชียร์
โอ้ฟูคักฟูคัก
เคล็ดลับครับเขามีสูตรมีเคล็ดลับ
ฮันน่า ปีน
ปีนปึ๊บ
ปีน
ตกปั๊บ
หน้า
มันหน้าโลด
มาแล้ว
ไม่หล่น
ฮะแม่ว่ามันอะไรเฮนะซัมเบิงนี่นะปีนรอบสองซัมเบิงซัมเบิง
แม่มันหล่น
ให้ไฟให้ไฟให้ไฟ
เล่นมีด
yes มีกองเชียร์เยอะ
ซัมเบิงซัมเบิงแม่ละเบิง
แม่กองเชียร์เป็นหล่น
เป็นยังไง ทำไม ยังมีซุกอยู่
เอาอันนี้
จอบเบิง จอบเบิงโอเค
กลับด้านอีกนึงมันจะหลุด
ปีน ปีนสนอปีนสนอปีนสนอ
เอ้ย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 
one two three โอ้โห
ว่าแล้ว
ไปชนตึกเลยเนี่ย
โอ้ยเงืดหลาย เงืดหลายนี่หั่นแน่สมความผู้ไทยว่าแล้วหั่นแน่
โอ้ไข่เจียวอย่างงามของพ่อ
ฮันน่า มานี่เดี๋ยวมันสีดังโน่นฮันน่าเลยแบบ
อืม ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ไป
ปีนใหม่ ปีนใหม่พี่น้องมี reaction ใหม่ด้วย บ่เห็นบ่เห็น ปีนขึ้นอีอย่างไรเออแค่นั้นก็แล้ว เงืดไหล
ไป
ฮันน่าฮันน่า ว่าแล้วน่า เออ yummy yummy ไป ลงไป yummy yummy
Yummy.
Yummy yummy โอ้เป็นปิดเอาเอาไม้ปูไป อะไรมีไฟเหรอไปเอามา ไฟอะไร เก็บมา
กินกับพริกน้ำปลา
เอามาให้ปูไป
พริกน้ำปลานะฮะโอ้
โอ้ เจอเลย ใส่คอใส่ทุกเอาอีกข้าง
เบิ่งครับไข่เจียวหนาๆนุ่มๆมาเบิ่ง
ข้างกินก่อนเนาะนะ
โอเคมา
กินกินเลย
ไข่เจียวหนาๆนุ่มๆครับ
ข้าวไข่เจียววันนี้ง่ายๆค่ะ กินข้าวไข่เจียวง่ายๆวันนี้นะแซ่บแปะตาย
เอ้ยตายแล้วน้องเท่น
พริกน้ำปลา ตักมึงดูตักกินมึงดูแซ่บอยู่บ่ เอาซิมึงดู
เสียบตัวไข่เจียวพิซซ่า บอกกินบอกไข่เจียวพิซซ่า
ข้าวเพื่อสุขภาพนะครับข้าว
No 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 no
นั่นมันคือขวดน้ำไข่
อืม
กินเองทำเองนักเลงพอ กินเองอร่อยเองนักเลงพอ เอากินแซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บตาย
แซ่บเบิร์ดยังว่าฝีมืออีพอเพิ่นน่ะ
ฝีมือพอมันเรียก
กินอะไรจะได้ในไม่ไว เล่นหันหัน
อืม
น่า
มาม่าด้วย
อืม
ฝีมือแม่ด้วยเหรอ จักอยู่เป็นเนาะคิงเนาะ
อืมถ้ากินเป็นอยู่เป็นได้เลยแม่ด้วยมันยังไงเลยมันอย่างแม่มันเขียดแม่ด้วย
เจียวร้อนๆแซ่บเด้อ เด้อ
กินก่อนเนี่ย นอนย่างคนกิน
อยู่เป็นอยู่เป็น
เย็นแล้วมันก็แซ่บเด้อ
ลูกคอยอยู่เป็นจังหวะ เอ้า
เมื่อนี่
คนปลา
มีแต่ไข่เจียวนะ
แม่
จะกินยังไง
จักละกินบ่ยายมีจักแนวละกิน
เกิดแบบว่าเกิดเกิดอยาก
เออเกิดอาการแบบว่าเบื่ออาหารกินเพนเลยก็มีแซ่บจักหมูมาใกล้ๆเพิ่นก็ว่ากินมาหมดแล้ว ไข่เจียวนี่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุด
ยำปลากระป๋องไข่เจียว
แม่นแม่นแม่นความอยู่ผู้ไทยเพิ่นก็เอ็ดยำปลากระป๋องก็เอ็ดงาน
โอ้ยยายยังกินได้เบอร์สองยำปลากระป๋อง
กินนะคอยก็อยากละสิ่งหมูน้ำปลาไก่คอยก็บ่อยากละ
กินเนื้อกินเนื้อดูนะ
อืม ปลาก็กินดุแล้วเพิ่นว่าหมูหมูมา
ไก่นี่สามตอนหน่อยเอาบ่ได้กินเลยกินได้ตอนเดียวก็แล้ว
Very nice.
มันอามันอากาศมันเย็นเนาะจักละกินเพราะมันหนาว จักน่าละกิน
อยากเอามาม่าต้มมาม่าใส่เกลียวรู้สบาย
โอ้ยกินข้าวกะเทเนาะลูกไส้เนาะ
กินมะม้ากินมะม้าคนน่ะมันยังแซ่บมันยังอุ่น
กินข้าวกะเทอยากเทคือพออยากรอคือพอ
เออ
อยากรอมันพ่อเหรอ
อยากพ่อเพิ่น
เหรออยากรอมันพ่อเหรออุ้ยพ่อเข้มหล่อสู้โขงไม่ได้โขงหล่อกว่า
อยากลองมันพ่อยังก็อยากลองมันพ่อ
โขงหล่อกว่าตั้งเยอะ
แซ่บ
เสียขวดไปทิ้ง
กินซ้ำนี้ก็รอแล้ว
เลยเอาเลย
พ่อเกิดก่อนพ่อก็รอก่อน
ขวดเสียขวดไปทิ้งแล้วขั้นออกได้ตัวหลัง เต็มเลยที่เรา มือจะออกเด้อเอาไปใส่ไปได้จะเอาไปขยกขยับ
อืม เขาจะลากออก
เอาหลักเอาออกที่ทางเลยออกไปเลย
เอา แซ่บระบอพ่อระบออิ่มหรือยัง
นี่เข้าไป
ไปละไหม
เศร้าเลยบอก
พ่อไปเลย
อีกคนหนึ่งคนเขา
เอาอีกครึ่งนะ
โอเค โอเคหรือยังกินข้าวระบอ
ได้ โมงของเราจะทุ่มสิบหาเนี่ยสิ
ฮะ โอเคระบอ
โอเค
เอาละไหม
ง่ายไหม
โอเคละไหมขอบคุณละไหม
ลูกค้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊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 ง
โอ้ยจะไม่คนปะเป็นเนาะ
บาย
บาย
มาเด้อกินไข่เจียวแซ่บๆว่ะ
กินง่ายๆ กินง่ายๆกับเมนูวันนี้ข้าวแรงไข่เจียวบายอีโพ
เฮ้ยเปิดพ่อเอง
บ้านเนี่ย